สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ ผมจะพามาดัด ตะขอตกปลาเหยื่อสด ไปตีปลาช่อนแบบคู่อย่างเงี้ยนะเนี่ย อ่าแบบคู่อย่างเงี้ยนะ มันจะมีอยู่สี่ขั้นตอน และขั้นตอนแรกเราจะพามานะครับ นะครับของขนาดเนี้ย ที่เราเตรียมเอาไว้นะเห็นไหมครับ ระดับบิดอาชีพนี่ก็จะเข้าใจกัน นะ บิดปัญหาของมันคือบิดยังไงเนี่ยครับเนี่ยช่วงเนี้ยตัวขอตัวตัวตัวงอเนี่ยมันไม่ตรงใช่ไหมครับพอเพื่อนๆบิดเนี่ยมันชอบเบี้ยวใช่ไหมอ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาบิดนะมันมีเทคนิคบิดแต่จับเทคนิคเอาเองนะครับผม ผมใช้คีมอยู่สองตัวนะครับตัวนี้ตัวเล็กก็ได้ตัวใหญ่ก็ได้นะครับผมใช้ปากแหลมปากยาวเพื่อที่จะมา ล็อกมันช่วงอย่างนี้เห็นไหมครับเนี่ยนะเออเราจะมาจับอย่างนี้ เราจะไม่จับอย่างนี้นะหรือให้มันโดนเกสรนะครับบางรุ่นมันเป็นเงี่ยงสั้นเงี่ยงยาวนะเดี๋ยวเกสรมันจะปักมือนะครับ วันนี้ วันนี้ต้นจะจับอย่างนี้นะอ่าเราดูนะครับบิดยังไงให้ตรงนะครับ ดูมือนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะชอบเอ่อ คอห่วงเนี่ยบิดหน้าหรือบิดหลังนะครับมีค่าเท่ากันเวลาบิดห่วงอย่างเงี้ยบิดเหมือนกัน นี่นะครับบิด ดูด้วยนะครับเนี่ยพอบิดปุ๊บเนี่ยเราก็ดูอ่าเราก็ดูสันมันนะครับผมพอบิดแล้วดูสันตรงอย่างยังไม่ตรงนะครับ อ่าอันนี้ตรงละ นะครับผม เราเช็คดูนะครับเนี่ยพอเราเช็คดูปุ๊บเนี่ยเราก็จะเช็คดูเห็นไหมครับ สันตัวปอปลาตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ย มันจะไม่ งอไม่บิดใช่ไหมครับเนี่ยเป็นห่วงที่สวยบิดที่ดีนะครับเนี่ยเห็นไหมมันเป็นการบิดที่ดี ดูจากสันนะครับเห็นไหมครับไม่เบี้ยวไม่บิดนะครับเนี่ยดูจากนี้ได้ เนี่ยนะอ่าเห็นไหมครับ เนี่ยนี่คือขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเราติดตามกันเป็นสี่ขั้นตอนเราทำเป็นสี่ อี พี ดีกว่านะ บิดอย่างเงี้ยบิดทิ้งไว้สัก สิบตัว นะยี่สิบตัวบิดทิ้งไว้ก่อนแต่ ต้นขอบิดทิ้งเอาไว้ก่อน นะครับ ช้าบ้างเร็วบ้างไม่ต้องไปรีบนะครับ เนื่องจากห่วงสแตนเลสพวกตั้งแต่เบอร์หนึ่ง หนึ่งโอ สองโอ สามโอ สี่โอ ห้าโอ หกโอ เจ็ดโอ เนี่ยแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะไป นำไปทำนะครับผม เนี่ยไม่ต้องรีบบิดนะเนี่ยนะครับสันห่วงมันจะตรงอ่าสันขอบเนี่ยมันจะตรง มันจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะ ถ้ารีบบิดเนี่ยมันจะมันจะเบี้ยวนะครับผมแต่ข้อมือก็แข็งหน่อยนึงนะครับเกร็งข้อมือหน่อยหนึ่งนะเวลาบิด อี พี ต่อไปนะเราก็จะพามาเมื่อเราบิดอย่างนี้ได้แล้วประมาณสักยี่สิบสามสิบตัวเนี่ยเราบิดห่วงหน้าตรงแกนแกนเนี่ยเราก็จะพามาเปิดห่วงเปิดยังไงไม่ให้มันหัก ใช่ไหมครับเปิดยังไงไม่ให้มันหักเรามาติดตามกัน อี พี หน้า นะ รอชม